เนี่ยเขาให้เซ็นข้างในได้พี่เขาว่าเขาแต่เขาว่าเขาเขาจะให้เขาเซ็นข้างในดีกว่า ไอ้โปรโปรไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเธอเซ็น
คิวต่อไปเลยค่ะ ใจเย็นนะด้านหลังใจเย็นนะนะคะได้ทุกคนได้ทุกคนนะคะ ยืนยังไงก็ได้อย่าบังโอเคครับดีมาก <laughs> อย่าให้เป็น เอ เอฟ ที่ที่เก้านะ <laughs> พอเถอะนะคะ <laughs> ให้น้องๆเขามีอนาคตที่ดีต่อไป นะคะอย่าลืมนะติดตามผลงานเมื่อสักครู่นี้นะคะใครชอบใครติดตามผลงานกันดีๆด้วยนะคะ ใจเย็นนะด้านหลังใจเย็นนะ อย่าล้ำหน้ามานะคะด้านหน้าขอความกรุณานิดนึงนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ <laughs> คิวต่อไปเลยค่ะพี่คิวต่อไปเลย เข้าได้แค่นี้นะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะลูกรอใจเย็นใจเย็นลูก ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะเดี๋ยวได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดเลยนะคะ คิวต่อไปอย่าเพิ่งนะคะรอสักครู่รอสักครู่หนึ่ง อยากจะให้เซ็นตรงไหนนะคะอัลบั้ม วี ซี ดี นะคะ